สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้มาทำกับข้าวให้ดูนะคะ วันนี้จะอ่อมตับจ้า อ่อมตับหมูซื้อตับหมูมานะคะ ก่อนอื่นเรามาทำเครื่องแกงก่อนนะคะ หั่นตะไคร้ก่อน ใช้ตะไคร้3ต้น ต้นเล็กๆ3ต้น3ต้น หั่นตะไคร้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องแกง โอเคประมาณนี้นะคะ ตะไคร้3ต้น มีหอมแดง เดี๋ยวจะมาซอยหอมแดงแล้วตำจะได้ละเอียด แล้วก็มีพริกแห้ง พริกแห้ง ใส่ไว้ในนี้ก่อน กระเทียมเราก็หั่นก่อนนะคะ จะได้ตำแหลกง่ายๆ วันนี้อ่อมตับจ้า อ่อมตับ โอเค หั่นเตรียมไว้ก่อน หอมแดง2หัวทำไม่เยอะ ผักเยอะมากเลยนะคะ ผักก็จะมีผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็จะมีใบมังลัก ใส่ใบมังลักนะคะ อ่อมนะคะ อ่อมแบบอีสานจ้า ทีนี้จะมาหั่นหมูไปก่อนนะคะ หั่นล้างน้ำก่อน เดี๋ยวมาตำน้ำพริกแกง ตับหมูซื้อมา20เหรียญ ถูกมากเลยจ้า ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ หั่นไปเลยชิ้นบางๆ วันนี้อยากกินอ่อมตับหมูจ้า โอเค ใส่ไว้ในถ้วย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ได้เยอะเลยนะคะ 20เหรียญ ซื้อมา คนขายหมูก็ให้เยอะ เพราะว่ามันมืดแล้ว มันค่ำแล้ว ก็กลัวจะขายไม่หมด เดี๋ยวจะเสีย เพราะว่าเอาไว้ค้างคืนไม่ได้จะตับหมูนะคะ มันไม่ดีนะคะ มันไม่สด เขาก็แม่ค้าเขาก็จะขายให้หมดไปเลย มันจะมีเอ็นอยู่ในนี้นะคะ เอ็นเราไม่เอานะคะ เอ็น เราจะเอาตรงที่มันนิ่มๆ ตรงนี้มันจะเหนียวไปหน่อยเราไม่เอานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเหนียว โอเค ตับหมูได้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ตำน้ำพริกแกงก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาตำน้ำพริกแกงก่อน ขอล้างของแป๊บเดียวนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคนำมาตำเครื่องแกงกันเลยจ้ะ มาจะตำพริกแกงก่อนนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่เกลือครึ่งช้อนชา โอเค ตำเลยจ้า ใส่หอมกับกระเทียมลงไป หอมกับกระเทียม อันนี้ไม่ใส่ข่านะคะ สูตรนี้ไม่ใส่ข่าจ้า จะใส่ก็ได้นะคะข่า ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยจ้า ตักไว้แกงก่อน โอเคค่ะ พริกแกงได้แล้ว ตับหมูได้แล้ว ใบมังลัก ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมนะคะ เตรียมไว้แล้วมีใบมะกรูด เราจะใส่ผักไปนิดเดียวพอดีที่บ้านมีผักอยู่นิดเดียวนะคะ ก็จะใส่มะเขือไป3ลูกแล้วก็ถั่วฝักยาวนิดนึง อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวจะหั่นนะคะ เดี๋ยวก็จะหั่นไปเลย ล้างน้ำสะอาดแล้วจ้ะ แช่เกลือไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็จะมาหั่น พอดีมีผักก็เลยอยากจะใส่ผักจ้ะ มันเหลืออยู่นิดเดียวไม่รู้จะมาทำอะไร ใส่ไปเลยนะคะ มีอยู่3ลูกมะเขือก็จะใส่ไปด้วย อันนี้ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ แช่น้ำเกลือไว้แล้ว เอาไว้แช่ในตู้เย็น เอาออกมาก็จะมาทำจะมาแกงนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมาทำกันเลยจ้ะ โอเค ใส่น้ำไปนิดนึง เปิดไฟก่อนนะคะ ใส่น้ำไปนิดเดียว ใส่น้ำไปนิดนึง ประมาณนี้ ใส่น้ำใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกงลงไป คั่วซะก่อนนะคะ ใส่ตับหมูลงไปจ้า ใส่ตับหมูลงไปนะคะ คั่วก่อน เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสเลย เพราะว่าตับหมูเนี่ยมันสุกง่ายจ้ะ ใส่น้ำปลา น้ำปลานิดนึงก่อน ใส่น้ำปลาร้า ประมาณนี้ ใส่ชูรสนิดนึง ใส่รสดีนิดนึงนะคะรสดี โอ้นิดเดียวพอ เครื่องไม่มีอะไรมากมายนะคะง่ายๆ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปไม่เยอะนะคะน้ำประมาณนี้โอเค ใส่น้ำไปนิดนึง โอเคประมาณนี้ รอให้เดือดก่อนแล้วใส่ผักเข้าไปนะคะ รอให้เดือดก่อน ใส่ผักลงไปนะคะตับหมูสุกไวจ้า มะเขือถั่วฝักยาวแล้วก็ ใบมะกรูด ต้มสัก5 นาทีก็สุกแล้วนะคะ โอเคจ้าสุกแล้ว ใส่ผักลงไป เสร็จสับเรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักลงไปก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวมาชิมนะคะน้ำไม่เยอะนะคะน้ำขลุกขลิก ใส่ผักลงไปก็พอดีเลยจ้าน้ำไม่เยอะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้าแซ่บหลายแซ่บหลาย อ่อมตับอ่อมตับ ชิมดูก่อนนะคะ อร่อยแล้วไม่ต้องเติมพอดี พอดีนะคะรสชาติพอดีไม่ต้องเติม แซ่บมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นำเสนอเมนูอ่อมตับจ้าขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ